สวัสดีค่ะ ไม่ได้อ่านสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านไม่จบเนี่ยจะมีคนทักท้วงไหม ปรากฏว่ามีคนทักท้วง อ่ะ แสดงว่าที่อ่านไปเนี่ยมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ทำต่อเนาะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มนะคะที่หน่วยที่เก้านะคะ เป็นเรื่องเทคโนโลยีก้าวหน้านะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะอ่านในส่วนของแนวคิดแล้วก็แบบฝึกหัดและคำถามนะคะ หน่วยที่เก้า เทคโนโลยีก้าวหน้า ตอนที่ เก้าจุดหนึ่ง เทคโนโลยีวัสดุ เทคโนโลยีวัสดุเป็นพื้นฐานของความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรม และเทคโนโลยีต่างๆ จากการศึกษาด้านวัสดุศาสตร์ และวัสดุวิศวกรรม ทำให้มนุษย์สามารถพัฒนาวัสดุชนิดใหม่ๆขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการใช้วัสดุ ตอนที่ เก้าจุดสอง นาโนเทคโนโลยี นาโนเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีที่รวบรวมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ประยุกต์เข้าด้วยกัน นาโนเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีของการสร้างอุปกรณ์ โดยการนำอะตอมมาวางต่อกัน ให้สิ่งที่สร้างขึ้นมามีลักษณะพิเศษกว่าวัสดุทั่วๆไป ส่งผลโดยตรงต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ ตอนที่ เก้าจุดสาม เทคโนโลยีการขนส่ง การขนส่งเป็นการเคลื่อนย้ายคนและสิ่งของ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อผลทางเศรษฐกิจและสังคมของชุมชน เทคโนโลยีการขนส่งในอนาคตจะเป็นการพัฒนาทั้งระบบตัวยานพาหนะ แหล่งพลังงาน และการประยุกต์ระบบการสื่อสารคอมพิวเตอร์เข้ามาร่วมด้วย ตอนที่ เก้าจุดสี่ เทคโนโลยีอวกาศ เทคโนโลยีสำรวจอวกาศทำให้มนุษย์ได้เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ สามารถนำมาใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันบนโลกได้ นอกจากนั้นยังมีการศึกษาพัฒนาเพื่อให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตและทำงานอยู่ในอวกาศได้ ตอนที่ เก้าจุดหนึ่ง เทคโนโลยีวัสดุ หัวเรื่อง เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง วัสดุศาสตร์และวัสดุวิศวกรรม วัสดุเป็นรากฐานของความเจริญก้าวหน้าทางอารยธรรมและเทคโนโลยี วัสดุที่ใช้มีทั้งพบในธรรมชาติและมนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมา วัสดุบางอย่างสามารถสร้างทดแทนได้ บางอย่างใช้แล้วหมดไป วิทยาการที่เกี่ยวข้องกับการค้นคว้าหาความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับลักษณะโครงสร้างภายใน สมบัติต่างๆ กระบวนการผลิตวัสดุ และสร้างวัสดุชนิดใหม่ เรียกว่าวัสดุศาสตร์ ส่วนความรู้ด้านวัสดุเพื่อเปลี่ยนวัสดุให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ เรียกว่าวัสดุวิศวกรรม หัวเรื่อง เก้าจุดหนึ่งจุดสอง สมบัติของวัสดุ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติเฉพาะตัว สมบัติที่สำคัญที่ใช้ในการพิจารณาเลือกวัสดุได้แก่ สมบัติทางกล สมบัติทางความร้อน สมบัติทางไฟฟ้า สมบัติทางแม่เหล็ก สมบัติทางเคมี สมบัติทางแสง สมบัติเชิงมิติ และโครงสร้างของวัสดุ หัวเรื่อง เก้าจุดหนึ่งจุดสาม การเลือกใช้วัสดุ ปัจจุบันมีวัสดุจำนวนมาก การเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับงานหนึ่งๆเป็นเรื่องที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตาม รูปแบบของการเลือกใช้วัสดุโดยทั่วไปจะมีขั้นตอนบางอย่างที่คล้ายกัน เช่น การพิจารณาหน้าที่ของชิ้นส่วนที่จะทำ ข้อกำหนดหลักและรองของการออกแบบ ความจำเป็นของข้อกำหนด นอกจากนั้นยังต้องพิจารณาความยากง่ายในการหาวัสดุ ราคาและผลกระทบอื่น ในอนาคต วัสดุทุกประเภทจะมีการพัฒนาให้มีสมบัติสำหรับการใช้งานที่ดีขึ้นกว่าเดิม และมีราคาถูกลง กิจกรรม เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง วัสดุศาสตร์คืออะไร แนวตอบข้อหนึ่ง วัสดุศาสตร์คือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาความรู้พื้นฐานของลักษณะโครงสร้างภายในสมบัติต่างๆ ของวัสดุและกระบวนการผลิตวัสดุเหล่านั้น สอง ในทางวัสดุวิศวกรรมสามารถแบ่งวัสดุออกได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้าง แนวตอบข้อสอง ในทางวัสดุวิศวกรรมอาจแบ่งวัสดุได้เป็นหกกลุ่มหลัก ได้แก่ โลหะ เซรามิก พอลิเมอร์ วัสดุผสม วัสดุอิเล็กทรอนิกส์ และวัสดุขั้นสูง สาม วัสดุชีวภาพหมายถึงวัสดุชนิดใด แนวตอบข้อสาม วัสดุชีวภาพหมายถึงวัสดุที่สามารถเป็นส่วนประกอบหรือฝังอยู่ภายในร่างกายของมนุษย์ได้ เพื่อใช้เป็นวัสดุสำหรับทดแทนส่วนต่างๆ ในร่างกายที่เสียจากโรค หรือจากสาเหตุต่างๆ โดยที่วัสดุดังกล่าวจะต้องไม่ก่อให้เกิดสารพิษ และสามารถอยู่ร่วมกับเนื้อเยื่อในร่างกายได้ เช่น ไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางชีวภาพที่ไม่พึงประสงค์ ทั้งนี้ วัสดุชีวภาพอาจมีส่วนประกอบของวัสดุต่างๆ เช่น โลหะ เซรามิก พอลิเมอร์ วัสดุผสม และสารกึ่งตัวนำ เป็นต้น กิจกรรมข้อสี่ สมบัติที่สำคัญของวัสดุกราฟีนคืออะไร แนวตอบ สมบัติที่สำคัญของวัสดุกราฟีนคือ สามารถนำไฟฟ้าได้ดีกว่าวัสดุอื่นๆ เช่น โลหะ และสารกึ่งตัวนำ ที่อุณหภูมิห้อง นอกจากนี้วัสดุกราฟีนยังมีความแข็งแรงมากกว่าเหล็กโครงสร้าง Structural Steel ประมาณ สองร้อย เท่าอีกด้วย กิจกรรม เก้าจุดหนึ่งจุดสอง ข้อหนึ่ง ในการเลือกวัสดุที่จะนำมาใช้สร้างชิ้นส่วนเครื่องจักรต้องพิจารณาสมบัติอะไรบ้าง แนวตอบข้อหนึ่ง สมบัติที่ใช้ในการพิจารณาเลือกวัสดุมีดังนี้ หนึ่ง สมบัติทางกล สอง สมบัติทางความร้อน สาม สมบัติทางไฟฟ้า สี่ สมบัติทางแม่เหล็ก ห้า สมบัติทางเคมี หก สมบัติทางแสง เจ็ด สมบัติเชิงมิติ แปด สมบัติเชิงโครงสร้างของวัสดุ กิจกรรมข้อ สอง สมบัติที่เด่นที่สุดในการพิจารณาเลือกเซรามิกทำถ้วยชามใส่อาหาร คือสมบัติใด แนวตอบข้อ สอง สมบัติที่เด่นที่สุดในการพิจารณาเลือกเซรามิกสำหรับทำถ้วยชามใส่อาหาร คือสมบัติเชิงกายภาพ ได้แก่ การเป็นฉนวนความร้อนที่ดี และทนอุณหภูมิสูงได้ กิจกรรม เก้าจุดหนึ่งจุดสาม ข้อ หนึ่ง ขั้นตอนการเลือกวัสดุโดยทั่วไปมีอะไรบ้าง แนวตอบข้อ หนึ่ง ขั้นตอนการเลือกวัสดุโดยทั่วไปมีขั้นตอนที่คล้ายกัน คือ หนึ่ง ระบุข้อกำหนดเกี่ยวกับหน้าที่การใช้งานของชิ้นส่วนที่จะทำ สอง ระบุข้อกำหนดเกี่ยวกับสมรรถนะของชิ้นส่วนนั้น และวางกรอบกว้างๆเกี่ยวกับลักษณะหลักของวัสดุและกรรมวิธีการผลิต สาม เลือกใช้วัสดุหรือกรรมวิธีการผลิต โดยอาศัยข้อมูลจากข้อกำหนดต่างๆ และค่าใช้จ่าย โดยคำนึงถึงรายละเอียดในการผลิตร่วมด้วย สี่ ตัดสินใจเลือกใช้วัสดุและกระบวนการที่เหมาะสมที่สุด กิจกรรมข้อ สอง เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแนวโน้มการใช้วัสดุในอนาคตจะเป็นวัสดุแบบใด แนวตอบข้อ สอง เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การเลือกใช้วัสดุในอนาคตจะต้องเป็นวัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานอย่างประหยัดและปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำในกระบวนการผลิต การนำกลับมาใช้ใหม่ การออกแบบโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของการใช้งานและการเหลือทิ้งเป็นขยะน้อยที่สุด ตอนที่ เก้าจุดสอง นาโนเทคโนโลยี หัวเรื่อง เก้าจุดสองจุดหนึ่ง ความหมายและหลักการของนาโนเทคโนโลยี นาโนเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีที่รวมเอาวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ไว้ด้วยกัน เพื่อนำวัสดุในระดับอะตอมหรือโมเลกุลขนาดนาโนเมตร หรือ สิบ ยกกำลังลบเก้า เมตร มาสร้างเป็นอุปกรณ์ในระดับที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยการนำอะตอมมาวางเรียงต่อกันทีละตัว เพื่อให้สิ่งที่สร้างขึ้นมามีลักษณะพิเศษต่างจากวัสดุทั่วไป หัวเรื่อง เก้าจุดสองจุดสอง เครื่องมือสำหรับนาโนเทคโนโลยี ในการผลิตหรือสร้างวัสดุขนาดเล็กระดับนาโนเมตร มีวิธีการอยู่สองวิธีคือ เทคโนโลยีการแบบบนลงล่าง และเทคโนโลยีแบบล่างขึ้นบน เนื่องจากโครงสร้างนาโนเป็นโครงสร้างที่มีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เครื่องมือที่จะใช้จัดการกับอนุภาคหรือโครงสร้างระดับนาโน คือกล้องจุลทรรศน์แบบหัวสแกน เช่น เอ เอฟ เอ็ม เอส ที เอ็ม และ เอ็ม เอฟ เอ็ม เป็นต้น หัวเรื่อง เก้าจุดสองจุดสาม การประยุกต์ใช้นาโนเทคโนโลยี นาโนเทคโนโลยีมีศักยภาพในการนำมาประยุกต์กับงานได้อย่างกว้างขวาง ทั้งทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ การแพทย์ และการสื่อสารโทรคมนาคม หัวเรื่อง เก้าจุดสองจุดสี่ ผลกระทบของนาโนเทคโนโลยีต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ศักยภาพของนาโนเทคโนโลยีครอบคลุมในทุกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และการประยุกต์ ซึ่งผลโดยตรงต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ เช่น เทคโนโลยีสารสนเทศ การแพทย์ สาธารณสุข อุตสาหกรรม โครงการอวกาศ พลังงานและสิ่งแวดล้อม ความมั่นคงของชาติ ตลอดจนศึกษาและวิทยาศาสตร์ กิจกรรม เก้าจุดสองจุดหนึ่ง ข้อ หนึ่ง จากอารยธรรมของมนุษย์ พบว่าเทคโนโลยีที่มนุษย์ได้พัฒนาแบ่งออกเป็นกี่แบบ อะไรบ้าง แนวตอบข้อ หนึ่ง เทคโนโลยีที่มนุษย์ได้พัฒนาแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือ หนึ่ง เทคโนโลยีแบบหยาบ สอง นาโนเทคโนโลยี กิจกรรมข้อ สอง นาโนเทคโนโลยีคืออะไร แนวตอบข้อ สอง นาโนเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีการจัดการวัสดุในระดับอะตอม หรือโมเลกุลที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพื่อสร้างอุปกรณ์ เช่น หุ่นยนต์ คอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋ว นาโนเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีของการสร้างสิ่งของ โดยการนำอะตอมมาวางต่อกันทีละตัว เพื่อให้สิ่งที่สร้างขึ้นมามีลักษณะพิเศษต่างจากวัสดุธรรมดาทั่วไป กิจกรรม เก้าจุดสองจุดสอง ข้อ หนึ่ง การสร้างวัสดุนาโนมีวิธีพื้นฐานกี่วิธีอะไรบ้าง วิธีใดมีหลักการคล้ายกับเทคโนโลยีแบบหยาบ แนวตอบ การสร้างวัสดุนาโนมีวิธีการพื้นฐาน สอง วิธี คือ หนึ่ง เทคโนโลยีแบบบนลงล่าง สอง เทคโนโลยีแบบล่างขึ้นบน เทคโนโลยีแบบบนลงล่างมีหลักการคล้ายกับเทคโนโลยีแบบหยาบ กิจกรรมข้อ สอง เครื่องมือตรวจวัดโครงสร้างนาโนแบบใดที่ใช้ได้กับวัสดุทั้งที่เป็นฉนวนไฟฟ้าและเป็นตัวนำไฟฟ้า แนวตอบข้อ สอง เอ เอฟ เอ็ม เป็นเครื่องมือตรวจวัดโครงสร้างนาโนที่ใช้ได้กับวัสดุทั้งที่เป็นฉนวนไฟฟ้าและเป็นตัวนำไฟฟ้า กิจกรรม เก้าจุดสองจุดสาม ข้อ หนึ่ง อนุภาคนาโนหมายถึงอนุภาคแบบใด แนวตอบข้อ หนึ่ง อนุภาคนาโนหมายถึงอนุภาคของวัสดุขนาดเล็กที่ด้านใดด้านหนึ่งมีขนาดเล็กกว่า หนึ่งร้อย นาโนเมตร ซึ่งอาจอยู่ในรูปอนุภาค พาร์ทิเคิล ฝุ่น พาวเดอร์ หรือผลึก คริสตัล กิจกรรมข้อ สอง นักวิทยาศาสตร์นำเส้นลวดนาโนประยุกต์ใช้งานด้านใดให้ยกตัวอย่างประกอบด้วย แนวตอบข้อ สอง นักวิทยาศาสตร์นำเส้นลวดนาโนประยุกต์ใช้งานด้านการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดเล็ก ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับวัสดุสารกึ่งตัวนำ เช่น หน่วยความจำคอมพิวเตอร์ เซลล์แสงอาทิตย์ และแบตเตอรี่ เป็นต้น กิจกรรม เก้าจุด สองจุดสี่ นาโนเทคโนโลยีจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในอนาคตในด้านสาธารณสุขอย่างไรบ้าง แนวตอบ ผลของนาโนเทคโนโลยีในด้านการแพทย์และสาธารณสุข มีดังนี้ หนึ่ง การรักษาโรคทำได้รวดเร็วขึ้นโดยประสิทธิภาพของ ดี เอ็น เอ ชิป สอง การให้ยาในรูปแบบใหม่ สามารถส่งยาเข้าไปในร่างกายในบริเวณที่ปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าถึงได้ สาม มีการพัฒนาอวัยวะประดิษฐ์จากวัสดุที่สามารถอยู่ร่วมร่วมกับเนื้อเยื่อได้ ทำให้มีความทนทาน ไม่ถูกปฏิเสธและต่อต้านจากร่างกาย สี่ เปลี่ยนจากการรักษาเยียวยามาเป็นการตรวจพบและป้องกันตั้งแต่เริ่มต้น ตอนที่ เก้าจุดสาม เทคโนโลยีการขนส่ง หัวเรื่อง เก้าจุดสามจุดหนึ่ง ระบบการขนส่ง การขนส่งเป็นการเคลื่อนย้ายคนและสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น การเจริญเติบโตของประชากร เศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี การขนส่งสามารถจำแนกออกได้เป็นประเภทใหญ่ๆ สี่ ประเภท คือ การขนส่งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ และการขนส่งประเภทอื่นๆ หัวเรื่อง เก้าจุดสามจุดสอง การขนส่งกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ การพัฒนาระบบขนส่งหรือการนำระบบขนส่งเข้ามาในชุมชน ผู้วางแผนและประชาชนจะต้องร่วมกันพิจารณาระบบขนส่งทั้งระบบ และต้องพิจารณาจากการขนส่งทุกประเภทที่ใช้คนขนสินค้า ตลอดจนท่อน้ำประปา เมื่อชุมชนใดชุมชนหนึ่งเลือกระบบการขนส่งมาใช้ ย่อมมีผลต่อชุมชนนั้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม หัวเรื่อง เก้าจุดสามจุดสาม เทคโนโลยีการขนส่งในอนาคต มนุษย์มีการพัฒนาเทคโนโลยีตลอดเวลา มีผลให้การขนส่งได้รับการปรับปรุงในด้านต่างๆ เช่น ความจุ อัตราเร็ว และประสิทธิภาพ ยานพาหนะที่ใช้ในปัจจุบันใช้น้ำมันเป็นแหล่งพลังงานหลัก เทคโนโลยีการขนส่งในอนาคตที่กำลังพัฒนาจะมีการพัฒนาทั้งระบบตัวยาน แหล่งพลังงาน และระบบการสื่อสาร เช่น รถไฟแม่เหล็ก หรือรถไฟแมกเลฟ ไฮเปอร์ลูป เซลล์เชื้อเพลิง ยานยนต์ลูกผสม ระบบขนส่งอัจฉริยะ ยานยนต์ไร้คนขับ และการสื่อสารระหว่างยานยนต์ กิจกรรม เก้าจุดสามจุดหนึ่ง ข้อ หนึ่ง การแก้ปัญหาจราจรและมลภาวะ อันเนื่องจากรถยนต์ในเมืองใหญ่ ควรจัดระบบการขนส่งอย่างไร แนวตอบข้อ หนึ่ง การแก้ปัญหาจราจรและมลภาวะ อันเนื่องจากรถยนต์ในเมืองใหญ่ ควรใช้ระบบขนส่งมวลชนประเภท รถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟลอยฟ้า หรือรถราง เพื่อลดจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลลง กิจกรรมข้อ สอง การปรับปรุงเรือโดยสารหรือเรือท่องเที่ยวให้มีอัตราเร็วเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ควรทำอย่างไร แนวตอบข้อ สอง การปรับปรุงเรือโดยสารหรือเรือท่องเที่ยวให้มีอัตราเร็วเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ สามารถทำได้โดยออกแบบปรับปรุงรูปทรงของเรือ หรือเพิ่มอุปกรณ์เสริมทางด้านพลศาสตร์ของไหล และพลศาสตร์อากาศเพื่อลดแรงต้านอากาศเคลื่อนที่ กิจกรรมข้อ สาม ถ้าต้องการขนวัสดุจำนวนมากจากประเทศไทยไปประเทศเกาหลี โดยเสียค่าใช้จ่ายน้อย ควรขนส่งด้วยวิธีใด แนวตอบข้อ สาม ถ้าต้องการขนวัสดุจำนวนมากจากประเทศไทยไปประเทศเกาหลี โดยเสียค่าใช้จ่ายน้อย ควรใช้การขนส่งด้วยเรือเดินสมุทร กิจกรรม เก้าจุดสามจุดสอง ข้อ หนึ่ง อุบัติเหตุบนถนนเป็นเหตุการณ์ที่มีตัวแปรหลายตัว ตัวแปรดังกล่าวแบ่งออกได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้าง แนวตอบข้อ หนึ่ง ตัวแปรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนถนน แบ่งรถยนต์ได้เป็น สาม กลุ่ม คือ หนึ่ง ยานยนต์ เช่น สภาพของยานยนต์ สอง พฤติกรรมของผู้ใช้ เช่น ดื่มแอลกอฮอล์ สาม สิ่งแวดล้อม เช่น ถนน การจราจร สภาพดินฟ้าอากาศ กิจกรรมข้อ สอง ระบบขนส่งได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของชุมชนในด้านใดบ้าง แนวตอบข้อ สอง ระบบขนส่งได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของชุมชนในด้านต่อไปนี้ หนึ่ง คุณภาพของอากาศ สอง มลภาวะทางเสียง สาม คุณภาพของน้ำ สี่ สุนทรียภาพ กิจกรรม เก้าจุดสามจุดสาม ข้อ หนึ่ง ทำไมรถไฟระบบแม่เหล็กจึงเคลื่อนที่ได้เร็วกว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงทั่วๆไป แนวตอบข้อ หนึ่ง รถไฟระบบแม่เหล็กเคลื่อนที่ได้เร็วกว่ารถไฟความเร็วสูงทั่วๆไป เพราะตัวยานขนส่งของระบบรถไฟแม่เหล็กลอยอยู่เหนือรางในขณะที่เคลื่อนที่ จึงไม่มีแรงเสียดทานกับส่วนที่รองรับหรือรางในขณะเคลื่อนที่ กิจกรรมข้อ สอง ยานยนต์ลูกผสมคืออะไร แนวตอบข้อ สอง ยานยนต์ลูกผสม คือยานยนต์ที่มีแหล่งต้นกำลังตั้งแต่ สอง แหล่งขึ้นไป ใช้กำลังขับดันยานยนต์โดยตรง เช่น ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า กิจกรรมข้อ สาม การพัฒนาระบบขนส่งอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยีทางด้านใดมาประยุกต์ร่วมกับการขนส่งทางบก ตอบข้อ สาม การพัฒนาระบบขนส่งอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยีด้านการสื่อสาร คอมพิวเตอร์ และระบบข้อมูลข่าวสาร มาประยุกต์ร่วมกับระบบการขนส่งทางบก ตอนที่ เก้าจุดสี่ เทคโนโลยีอวกาศ หัวเรื่อง เก้าจุดสี่จุดหนึ่ง เทคโนโลยีเกี่ยวกับยานอวกาศ การส่งดาวเทียมและยานอวกาศ ตลอดจนการควบคุมอัตราเร็วและทิศทางการบินของจรวด ต้องอาศัยแรงขับดันของของจรวดเป็นหลัก เพื่อที่จะส่งดาวเทียมและยานอวกาศให้พ้นจากแรงดึงดูดของโลก นอกจากนั้นยังมีไจโรสโคปรักษาทิศทางการเคลื่อนที่อีกด้วย หัวเรื่อง เก้าจุดสี่จุดสอง เทคโนโลยีการสำรวจอวกาศ การสำรวจอวกาศเป็นการศึกษาข้อมูลของวิทยาศาสตร์บริเวณโลก ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์ดวงอื่น โดยการใช้ดาวเทียมและยานอวกาศที่ไม่มีนักบิน การใช้ยานอวกาศที่มีนักบินและนักวิทยาศาสตร์ขึ้นไปด้วยเป็นการศึกษาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะเรื่อง หัวเรื่อง เก้าจุดสี่จุดสาม ประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศ การสำรวจอวกาศทำให้ความรู้วิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น มีความก้าวหน้าของระบบโทรคมนาคม มีการใช้ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเฉพาะเรื่อง หัวเรื่อง เก้าจุดสี่จุดสี่ โครงการอวกาศในอนาคต จากโครงการอวกาศที่ผ่านมาและที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน รวมทั้งความก้าวหน้าทางด้านนาโนเทคโนโลยีและวัสดุศาสตร์ สิ่งที่เคยมีอยู่แต่ในนิยายวิทยาศาสตร์เริ่มมีความเป็นไปได้ เช่น การแล่นเรือในอวกาศ การเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น รวมทั้งการเดินทางไปท่องเที่ยวในอวกาศ กิจกรรม เก้าจุดสี่จุดหนึ่ง ข้อ หนึ่ง จงอธิบายหลักการเคลื่อนที่ของจรวดส่งดาวเทียมและยานอวกาศ แนวตอบข้อ หนึ่ง หลักการเคลื่อนที่ของจรวดส่งดาวเทียมและยานอวกาศเป็นไปตามกฎข้อที่สามของนิวตัน กล่าวคือ เมื่อเชื้อเพลิงเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ทำให้เกิดก๊าซร้อนที่มีความดันสูง และถูกขับดันออกมาทางด้านหลังของจรวด เป็นแรงกิริยาที่กระทำกับบรรยากาศ และทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาขับดันจรวดให้พุ่งไปข้างหน้า กิจกรรมข้อ สอง การควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของจรวดที่ใช้ในปัจจุบันมีกี่วิธีอะไรบ้าง แนวตอบข้อ สอง การควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของจรวดที่ใช้ในปัจจุบันมีสองวิธี คือ หนึ่ง การปรับปีกจรวด สอง การเปลี่ยนทิศทางของลำก๊าซของจรวด อาจทำได้โดยการปรับครีบหัวฉีด หรือการฉีดก๊าซของเหลวเข้าไปในหัวฉีด หรือการส่ายเครื่องยนต์ทั้งชุด หรือหัวฉีด หรือการใช้เครื่องยนต์เล็กๆช่วย หรือการปล่อยลำก๊าซ กิจกรรมข้อ สาม ยานขนส่งอวกาศมีองค์ประกอบที่สำคัญกี่ส่วนอะไรบ้าง แนวตอบข้อ สาม ยานขนส่งอวกาศมีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วน คือ ยานโคจรหรือออร์บิเตอร์ และจรวดนำส่ง กิจกรรม เก้าจุดสี่จุดสอง ข้อ หนึ่ง การสำรวจโลกด้วยดาวเทียมมีจุดประสงค์ใดเป็นสำคัญ แนวตอบข้อ หนึ่ง การสำรวจโลกด้วยดาวเทียม จุดประสงค์ที่สำคัญคือ การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ และการพยากรณ์อากาศของโลก กิจกรรมข้อ สอง การสำรวจอวกาศ ดาวเคราะห์ดวงใดที่มีโอกาสพบสิ่งมีชีวิตที่สุด แนวตอบข้อ สอง ดาวอังคาร กิจกรรมข้อ สาม ประเทศที่ส่งยานอวกาศไปสำรวจดวงจันทร์ได้เป็นประเทศที่สาม คือประเทศใด แนวตอบข้อ สาม ประเทศญี่ปุ่น กิจกรรม เก้าจุดสี่จุดสาม มนุษย์ได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศทางด้านใดบ้าง แนวตอบ มนุษย์ได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การสื่อสารโทรคมนาคม สอง การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ สาม ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเฉพาะเรื่อง สี่ การเพิ่มพูนความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ กิจกรรม เก้าจุดสี่จุดสี่ ข้อ หนึ่ง ใบเรือพลังงานแสงอาทิตย์เคลื่อนที่ได้อย่างไร แนวตอบ ใบเรือพลังงานแสงอาทิตย์เคลื่อนที่ได้เนื่องจากโมเมนตัมของโฟตอนทำให้เกิดความดันที่ใบเรือและสร้างแรงขับเคลื่อนให้ใบเรือเคลื่อนที่ กิจกรรมข้อ สอง ในโครงการลิฟต์อวกาศนาโนเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญอย่างไร แนวตอบข้อ สอง ในโครงการลิฟต์อวกาศนาโนเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญคือสายเคเบิลสำหรับลิฟต์อวกาศทำจากท่อนาโน จบเนื้อหาในหน่วยที่ เก้า นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบประเมินตนเองนะคะ ข้อ หนึ่ง วัสดุในข้อใดเป็นวัสดุสังเคราะห์ คำตอบคือ คอควาย พอลิเอสเตอร์ ข้อ สอง ข้อใดไม่ใช่วัสดุผสม คำตอบคือกอไก่ พี วี ซี อันที่เป็นวัสดุผสมนะคะ ก็จะมีนาค ไฟเบอร์กลาส ทองเหลือง แล้วก็คอนกรีต ข้อ สาม สมหมายต้องการออกแบบชิ้นส่วนเป็นคานเพื่อรับน้ำหนัก ห้า ตัน สมบัติของวัสดุที่สำคัญสำหรับงานนี้คือข้อใด คำตอบคือ คอควาย สมบัติเชิงกล ข้อ สี่ ข้อใดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สังเกตและจัดการเคลื่อนย้ายวัสดุที่เป็นฉนวนและตัวนำไฟฟ้าขนาดนาโนเมตรได้ คำตอบคือ งองู เอ เอฟ เอ็ม ข้อ ห้า ข้อใดไม่ใช่เทคโนโลยีแบบหยาบ อันที่เป็นเทคโนโลยีแบบหยาบก็จะมีท่อนาโนคาร์บอนนะคะ หัวเข็มอ่านฮาร์ดดิสก์ การผลิตวงจรไมโครชิปบนแผ่นซิลิคอนนะคะ ข้อ หก การขนส่งก๊าซจากแท่นเจาะกลางทะเลมาขึ้นฝั่งเป็นการขนส่งประเภทใด คำตอบก็คือ การขนส่งแบบต่อเนื่อง ข้อ เจ็ด การแก้ปัญหาการจราจรและมลภาวะในเมืองใหญ่ๆ เช่น กรุงเทพมหานคร ควรใช้การขนส่งแบบใด คำตอบคือ รถไฟฟ้าใต้ดิน ข้อ แปด แนวโน้มของเทคโนโลยีการขนส่งในอนาคตไปในทิศทางใด คำตอบคือ จอจานก็มีถูกทุกข้อนะคะ ก็คือใช้แหล่งพลังงานอื่นแทนน้ำมัน ใช้ยานยนต์ที่มีแหล่งกำลังมากกว่า สอง แหล่ง ใช้ระบบการสื่อสารโทรคมนาคมและคอมพิวเตอร์เข้ามาสนับสนุน และใช้ยานขนส่งที่มีความเร็วสูงและบรรทุกใช้ครั้งละมากๆ ข้อ เก้า จรวดเคลื่อนที่ด้วยแรงในข้อใด คำตอบก็คือขอไข่ แรงปฏิกิริยา ข้อ สิบ อุปกรณ์ที่ใช้รักษาทิศทางของจรวดและยานอวกาศคือ ไจโรสโคป ชุดที่สองนะคะ ข้อ หนึ่ง วัสดุในข้อใดไม่ใช่วัสดุสังเคราะห์ คำตอบคือ น้ำมันดีเซล ส่วนอื่นเป็นวัสดุสังเคราะห์ก็คือพลาสติก พี วี ซี ไฟเบอร์กลาส แล้วก็พอลิเอสเตอร์นะคะ ข้อสอง ข้อใดเป็นวัสดุลูกผสม คำตอบคือกอไก่ ทองเหลือง ข้อสาม ลำยองต้องการออกแบบภาชนะ เพื่อใช้สำหรับผสมสารละลายสองชนิด ชนิดหนึ่งมีสมบัติเป็นกรด อีกชนิดหนึ่งมีสมบัติเป็นด่าง สมบัติของวัสดุที่สำคัญสำหรับงานออกแบบภาชนะนี้คือข้อใด คำตอบคือสมบัติเชิงเคมี ข้อสี่ ข้อใดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดขนาดอุปกรณ์ขนาดนาโนเมตร และใช้วัดได้เฉพาะอุปกรณ์ที่ทำจากวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเท่านั้น คำตอบคือขอไข่ เอส ที เอ็ม ข้อห้า ข้อใดใช้นาโนเทคโนโลยีในการสร้าง คำตอบคือถูกทุกข้อก็มีพยาบาลนาโน ท่อนาโนคาร์บอน หุ่นยนต์นาโน แล้วก็การผลิตชิปคอมพิวเตอร์โดยไฟโตลิโทกราฟี ข้อหก ข้อใดไม่ใช่การขนส่งแบบต่อเนื่อง การขนส่งแบบต่อเนื่องนะคะ ก็จะมีการส่งน้ำประปาไปตามบ้านของการประปา สายพานลำเลียงทรายจากเรือขึ้นฝั่ง รถเคเบิล แล้วก็บันไดเลื่อนนะคะ ข้อเจ็ด การแก้ปัญหาจราจรและมลภาวะในเมืองใหญ่ๆ เช่นเชียงใหม่ ควรใช้การขนส่งแบบใด คำตอบคือ รถไฟฟ้า ข้อแปด แนวโน้มของเทคโนโลยีขนส่งในอนาคตจะไปในทิศทางใด คำตอบคือ คอควาย ใช้ยานยนต์ที่มีแหล่งต้นกำลังมากกว่าสองแหล่ง ข้อเก้า จรวดเคลื่อนที่ด้วยแรงในข้อใด คำตอบคือ แรงปฏิกิริยา ข้อสิบ ข้อใดไม่ใช่วิธีการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของจรวดและยานอวกาศ อันนี้อันที่ใช้เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของจรวดและยานอวกาศก็คือ การปรับปีกจรวด การปรับครีบในหัวฉีดนะคะ สายเครื่องยนต์ทั้งชุด แล้วก็ใช้ลำก๊าซจากเครื่องยนต์เล็กค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หน่วยที่เก้าก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะได้มาอัปเดตเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งหน่วยที่สิบอัดไว้แล้วนะคะ ยังขาดอีกนิดหน่อยยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัพให้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ